เริ่มแล้วค่ะ เช้านี้เด็กๆเริ่มเดินสำรวจตั้งแต่6โมงเช้าเลยตรงที่เรากางเนี่ยจะเป็นช่วงกลางๆลานนะคะ เช้านี้ก็เลยเดินสำรวจกันซะหน่อยนี้จะเป็นจุดไฮไลท์เลยแล้วก็จะมีน้ำตกแม่โบไม่จองตรงนี้
ตรง
เพราะว่าไม่อยากให้เด็กๆเนี่ยเล่นน้ำตรงนี้ดูทรงแล้วเนี่ยว่ามันจะลึกไงสองคนเริ่มซุบซิบกันแล้วคุยกันขมุบขมิบเห็นเดินกลับก็นึกว่าจะมานอนต่อที่ไหนได้กลับมาเล่นน้ำที่หน้าเต็นท์ก็ลงทั้งชุดนอนแบบนั้นเลยนะคะน้ำเนี่ยเย็นมากๆเลยนะคะ
นั่น นะ
แถมมาปลุกพี่ๆเนี่ยไปเล่นด้วยกันอีกแต่คราวนี้ก็จะพากันมาเล่นตรงนี้เลย แต่เด็กๆเนี่ยเขารู้ภาษานะคะเขาพากันไปใส่เสื้อชูชีพกันก่อนช่วยกันใส่หน้าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ
ช่วย
สามัคคีกันเล่นน้ำแต่เช้าเลยนะที่เด็กๆเล่นเนี่ยก็มีผู้ใหญ่ไปเฝ้าอยู่ด้วยนะคะร้านนี้ก็จะมีของเข้ามาขายเยอะแยะเลยนะคะ
ตอน ละ
อย่างเช่นไอติมชายโฉดชายฉกรรจ์เนี่ยก็สั่งไอติมสตรอเบอรี่มากินด้วยกันที่หน้าเต็นท์จะดูน่ากลัวสักหน่อยนะคะ
ถึง
แต่ก็อยู่ในโหมดน่ารักนะ พวกพี่ๆเนี่ยเขาชอบกินไอติมรสสตรอเบอรี่กันแล้วก็ต่อด้วยของหวานเป็นบัวลอยไข่หวานนะคะ
แล้ว
แล้วก็เจ้าเด็กพวกนี้เล่นน้ำทั้งวันเลยเรียกให้มากินข้าวเนี่ยก็ไม่ยอมกินเล่นกันทั้งวันตกค่ำมาเนี่ยพวกเราก็เลยจัดเป็นปาร์ตี้หมูกระทะให้เลย